ลูกนี้ ปั๊มครับ จังหวะปั๊มกับออสการ์ ยัดขึ้นมาลูกนี้วุดไปครับ ยัดขึ้นมาเก็บได้ครับลูกนี้ตกกลับมา บอลก็หลุดออกไปฮะ จะได้ดันเลยขึ้นมาครับ ทางด้านของ พิษณุโลกจูเนียร์ ติดบล็อก ยังเก็บได้อยู่แต่แล้วเสียบอลแล้วยังติดครับ จังหวะสุดท้ายยัง ช่วยกันได้ดีเลยครับ แล้วดูออสการ์คนเดียวเลยครับออสการ์ ไปมุมสนามครับออสการ์ให้มาได้เดี๋ยวไม่ถึงครับมาดูครับทางด้านของ ปากโทกSD เหลี่ยมเส้นบอลมาติดขาครับม้วนมาติดเต็งหนึ่ง บังไว้ได้ให้มาด้านในต้องตบคืนเพื่อนเต็งหนึ่งยัดขึ้นมาด้านบนออสการ์แตะทำทางมาแล้วขึ้นขวาขึ้นซ้ายเลยครับออสการ์ครับออสการ์คนเดียวออสการ์จังหวะนี้ก็โดนสกัดออกไปครับเป็นบอลของทางด้านพิษณุโลกจูเนียร์ครับเรื่องของสมาร์ท สมาร์ทจะได้ทุ่ม บอลเนี่ยมันขึ้นอกเลยครับเจ้าแม็กสมาร์ทขึ้นหนีกลับมาใหม่ครับตั้งใหม่ครับ ลูกนี้โยกมาเกี่ยวได้จังหวะสุดท้าย แหมไม่กล้าแตะครับเจ้าแม็กครับโปรไฟล์เต็งหนึ่งม้วนกลับมาคล้องบอลได้ลูกนี้ก็หลุดออกไปครับ เป็นบอลของทางด้านเต็งหนึ่งครับได้ทุ่ม โยกมา ตอนนี้สกัดเอาไปก่อนนะ ลงในทุ่มมาเต็งหนึ่งมองออกมา แล้วเอ้าเพื่อนไม่เข้าใจกันขวาจังหวะนี้แม่เจ้าแม็กให้เจ้ามาร์ทครับ มาร์ทก็คิดว่าแม็กเล่น หยัดยาวขึ้นมาครับเก็บได้ครับเจ้ามาร์ท ลูกนี้แต่เอาไปแล้วโดนตัดฟาวล์ครับนี่ขอโทษกันครับเป็นภาพที่งดงามครับ ก็จังหวะฟุตบอลเลยครับไม่ตั้งใจกันครับ เดินออกมาก่อนครับ ผู้รักษาประตู ออกมาใช้เท้าเลยครับมันนอกกรอบครับ เกี่ยวลงได้ครับ ไปเลยครับ สีโต๊ะ จังหวะนี้เจ้าแม็กดึงช้าไปหน่อยครับ ตัดได้ปากโทกSD หัวเอาแล้วลื่นเสียหลักลื่นไปแล้วลูกนี้นี่ครับแม่นครับ โอ้จังหวะสกัดจังหวะนี้ครับ แม่นยำครับ ลูกนี้ทุ่มมามงแล้วเคลียร์ บนขึ้นมาครับ ฉีโต๊ด ขวาก็ได้ซ้ายก็ได้แต่ปากโทกตัดได้จังหวะนี้เอาคืนครับหลวงบอลจากด้านหลังมาเลยครับลูกนี้ดีดมาให้เคลียร์ บอลเด้ง 50-50 มองบอลระวังหัวดีครับขอบคุณครับที่เบรกกันครับออสการ์ ฮัลโหลออสการ์ขวาอีกทีก็ หลุดออกไปครับ ดูครับเกมบุกของทางด้าน พิษณุโลกจูเนียร์ครับ จังหวะเปิดของชีโต๊ดครับ มาดูครับชีโต๊ด สายลูกนี้โอ้โห เจ้าแม็กนี่ใช้ตัวเนี่ยดันบอลเข้าเลยครับ ดูอยู่เสาสองเลยครับ จังหวะนี้ใช้ลำตัวเนี่ยกระแทกบอลเข้าไปเลยครับ ขึ้นนำแล้วครับพิษณุโลกจูเนียร์อะคาเดมี่ครับในครึ่งเวลาแรก จากการ assist ของชีโต๊ดครับ รับจบโดยเจ้าแม็ก ชัยวัฒน์ ทิตี้ มาดูครับ70ของปากโทกSDบรรจงแล้วก็เข้ามือนี่ครับอังกูล ชัยวิทย์แซ่อึ้ม เนี่ยขึ้นมา บอล หลุด ออกหลังครับเป็นบอลตั้งเล่นจากประตู นะครับตอนนี้โมเมนตัมเป็นทางด้านของ พิษณุโลกจูเนียร์ครับขึ้นนำ1-0เนี่ย อย่างมีเวลาครับตอนนี้ครึ่งเวลาแรก ต้องดูว่าปากโทกSDจะ ตีเสมอได้หรือไม่ได้ชิโต้ไปอีกแล้ว แดนกลางกดซ้ายลูกนี้ต้องปัดครับ super save ได้ครับสวยงามทางด้านของปากโทกSD ครับ ยังไม่เสียประตูที่2เลยครับ ในคู่นี้สนามที่1เนี่ยก็มี ไลฟ์สดใน ตะกร้อภูธรนะครับเคสองแคว การแข่งขันในครั้งนี้ต้องขอขอบพระคุณครับท่านนายกจรัญแก้วทุมครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากโทกครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่การจัดการแข่งขันในวันนี้นะครับ รวมไปถึงอู่แบงค์บารมีไพศาลนะครับ ร้านนินจาน้อยช็อปครับนี่อยู่ตรง วัดน้อยฮะ หมดเวลาครับในครึ่งเมื่อแรกครับพิษณุโลกจูเนียร์อะคาเดมี่ขึ้นนำอยู่1-0นะครับ ประตูที่ตามอยู่ของปากโทกSD กับประตูที่นำอยู่ของพิษณุโลก จูเนียร์อะคาเดมี่ เพียงพอหรือไม่ครับประตูเดียวที่นำอยู่ตอนนี้ เป็นบอลทุ่มครับ ลูกนี้ทุ่มยาวขึ้นมาหม่งตั้งมาเกี่ยวลงแล้วเล่นทีบอลครับออสการ์ มาแล้วออสการ์มาจังหวะนี้เรียกฟาวได้ครับออสการ์ครับ นี่ครับก็อีกหนึ่งลูกครึ่งเลยครับ คู่ต่อไปครับในสนามที่2นะครับรุ่น 11 ปีครับพิบูลลุยจูเนียร์ จะเจอกับมาลักกันเอ็กเฮมเบียนะครับ เตรียมความพร้อมเลยนะครับแล้วก็สนามหนึ่งนะครับในคู่ต่อไปนะครับ รุ่น 11 ปีครับสองแควซ็อกเกอร์เจอกับพิษณุโลก FA ลูกนี้ ยังตัดได้ฮะ เปิดมา โอ้ลูกนี้ เต็มๆเลยครับของเชโตครับ ประตูที่2ของพิษณุโลกจูเนียร์ครับ ในคู่นี้นะครับวิโซจูเนียร์กับปากโทงเนี่ยใครชนะจะไปเจอผู้ชนะระหว่างพิบูลลุยกับมาลักกันนะครับ ยัดมาเก็บได้ออสการ์จังหวะนี้ออสการ์ใช้ตัวบังเลยครับออสการ์ แล้วเดี๋ยวได้เล่นต่อออสการ์โอ้ออสการ์ลูกนี้จิ้มมาขวาก็เข้าหน้าต่างครับ ในสนามที่2ครับวันใหม่ FC ก็เข้าไปรอ พบผู้ชนะ ของสองแควซ็อกเกอร์กับพิษณุโลก FA จะเป็นการไขว้สลับกันนิดนึงนะครับ ไม่ใช่ว่าที่เตะพร้อมกันเนี่ยเจอกันเองนะครับ จะเป็นการไขว้กันอยู่ครับ ลูกนี้ปั๊มบังแล้วแหมลื่นไปครับทางของโมเน่ เชิญนะครับในสนามที่2นะครับรุ่น11 ปีครับ ทางด้านของพิบูลลุยจูเนียร์เอ็กบุญนำอะคาเดมี่ ที่จะพบกับมาลัดดันเอ็กแคมเปียครับ โอ้โหนี่ครับ ส่ง71ลงไปครับ เชือกกางเกงนี่ยาวได้อีกครับ เอามาคู่เลยครับ เปลี่ยนเลยไหมครับยังครับโอเคครับเล่นก่อนนะ เดี๋ยวนี้ทุ่มมา เก็บได้หมวนมาแล้วจังหวะสุดท้าย อย่างทันครับปั๊มกัน เคลียร์ หลุดออกไปครับ เปลี่ยนเลยฮะ ออสการ์ออกมาพักก่อนครับ โอเค very good thank you สัญญาณมาแล้วครับลูกนี้เปิดยัดมาเคลียร์ขึ้นมายังไม่พ้นอันตรายครับโมเน่ ลูกนี้ ตัดไม่ได้ ปั๊มอีกที บอลของพิโซจูเนียร์ครับ ขึ้นรอโยก บังให้เพื่อนครับ ดูเต็งหนึ่งดูเล็กกว่าแต่แข็งครับเล็กกว่าแต่แข็งยัดมาด้านบน บังครับบังแล้วมันไม่ออกครับบังยังไม่ออกครับ ดูเดียวเคลียร์ขึ้นมาครับ ปากโทกSDได้หลุดไม่หลุดเต็งหนึ่งเต็งหนึ่งลูกนี้เคลียร์ออกไปก่อนครับ เป็นบอลของทางด้านปากโทกSDครับ ได้ทุ่ม ลูกนี้ทุ่มมาแล้วเก็บไม่ได้เลยครับ เข้ามืออังโกนครับ อังโกนโอ้โหลูกนี้วางยาวมา เก็บได้ครับปากโทกSD ลูกนี้ติดเต็งหนึ่งเต็งหนึ่งไปแล้วให้หมาจังหวะนี้ยังได้อยู่ขวายัดมาก็ติดเลยครับ จังหวะยัดมาจังหวะนี้ สวัสดีโค้ชจ๊อบครับ มาดูครับไปกันแล้วครับชีโต๊ดโอ้โห วันนี้เนี่ยโชว์ยิงเตะมุมไปรอบนึงครับ ตรงนี้จะมีสูตรไหนครับทางของ พิษณุโลกจูเนียร์ส่งสัญญาณแล้วลูกนี้ซ้ายเข้าหน้าต่างครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับเป็นเรื่องของปากโทกSD รอบ8ทีมนะครับ รุ่นของ11ปีครับ หลังจาก11ปีก็จะเป็นรุ่น9ปีนะครับในรอบเพย์ออฟนะครับ เพย์ออฟเสร็จก็จะเป็นรุ่นใหญ่ครับเจอกันในรอบ8ทีม รุ่นใหญ่8ทีมเสร็จก็จะเป็น9ปีรอบรองนะครับ9ปีรอบรองเสร็จก็จะเป็น11ปีรอบรอง17ปีรอบรองนะครับ แล้วก็ไล่ชิงกันเลยนะครับ โค้ชฤทธิ์บอกแล้วว่าวันนี้เนี่ย2สนามเนี่ยยาวๆเลยครับ พอน้องๆจะได้รีบกลับไปพักผ่อนพรุ่งนี้เนี่ยเรียนต่อฮะ ตอนนี้ปากโทกSDก็ส่ง ผู้เล่นลงให้ครบถ้วนเลยครับน้องๆได้ประสบการณ์สำหรับการแข่งขันเลยครับ โอ้โหดูครับ80ของทางด้านปากโทกครับ เปียยาวเฟ้ยเลยครับ พิโลจูเนียร์นะอย่าดึงเหมือนเฟรนี่นะครับเห็นดูยาวดึงเหมือนเฟรนี่ไม่ได้นะฮะลูกนี้ดูสมาร์ทหนีมาแล้วซ้าย โฉบปาดหน้าไม่โดนนะแบบเปลี่ยนตัว สลับปรับเปลี่ยนกันเลยครับ ปากโทกSD ออกหลังประตูเลยออกหลังประตูเลยลูก เขาเล่นแล้วโอเค เปลี่ยนเรียบร้อยครับ ครบ7คนนะ ไม่ได้เหลือแค่6คนนะดูดีนะครับ ไปกับลูกไปไหนเอาอะไรลูก แม่เห็นเด็กเดินป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนต้องถามว่าพ่อแม่อยู่ไหนครับ ไปแล้วนู่นอ๋อแม่กำลังเดินมา ดูบอลไม่พอต้องดูเด็กด้วย หนูนี่บังแล้วแดกซ้ายโอ้โห ชีโต้นี่ยิงฝ่าฝูงชนไปเลยครับ อะไรตั้งเลยขึ้นมาครับเจ้าดาว นี่เป็นแกนหลักของน้องๆเลยครับปากโทกSD และหมดเวลาครับเป็นทางด้านของพิษณุโลกจูเนียร์อะคาเดมี่ครับ เก็บชัยไปได้ครับ